อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำแล้วมีความสุขอะทำไปเถอะไม่ต้องคิดว่า มันจะประสบความสำเร็จไหมมันจะมีผู้คนเข้ามาแล้วเราทำให้ดีที่สุด we try the best นะทำในสิ่งที่เราชอบ สวัสดีครับผมชื่อณัฐพล มันเขตกิจครับหรือว่าออสครับทำอะไรเล็กๆอยู่ที่อุทัยธานีที่อำเภอลานสักหุบป่าตาด ครับคือจริงๆชีวิตผมเนี่ยโดยปกติผมใช้จักรยานมานานแล้วตั้งแต่ทำงานอยู่ในเมืองเราก็ใช้จักรยานในการปั่นเข้ามาทำงาน วันหยุดเราก็ใช้จักรยานปั่นในการท่องเที่ยวในเมืองผมอยู่กรุงเทพนะครับช่วงทำงานก็ช่วงไหนพักร้อนก็ใช้จักรยานในการท่องเที่ยวทางไกลไปกรุงเทพเชียงใหม่ไปสุโขทัยปั่นกลับอุทัยธานีซึ่งพอเราเกษียณอายุเราก็คิดว่าสักวันหนึ่งเราต้องทำอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราก็ต้องหา อัตลักษณ์ของตัวเองหาทิศทางตัวเองที่มันไม่ได้ไปเหมือนใครพื้นฐานผมทำงานโรงแรมก็เก็บเกี่ยวความรู้ 40-50 ปีที่เราอยู่ในวงการโรงแรมอยู่วงการ F&B การบริการแล้วก็เอา สิ่งเหล่านี้มาต่อยอดหลังจากเราเกษียณก็มาสร้างที่พักเล็กๆอยู่2หลังฮะก็หลังหนึ่ง2ห้องนอนอีกหลังหนึ่ง3ห้องนอนก็รับบุคคลทั่วไปแล้วก็เริ่มมี โครงการใหม่ๆ ไปตามกระแสครับตอนนี้เรื่องของ camper van เรื่องของการนอนในรถ เป็นกระแสที่มาแรงผู้คนอยากจะมีรถของตัวเองไปไหนไม่ต้องไปเช่าที่พักไม่ต้องไปเช่าโรงแรมก็ตอนนี้กำลังเริ่มโปรเจกต์ที่จะมีที่จอดรถ motor car camper van camper car เล็กๆซึ่งว่าคิดว่าสิ้นปีนี้ก็คงจะเรียบร้อยก็จะเป็น exclusive ฮะไม่เยอะก็จอดได้สัก10คันหรือว่าอาจจะ มีจุดกางเต็นท์เล็กๆซึ่งตอนนี้กำลังเพิ่มเรื่องของห้องน้ำคือจะได้มีตัวเลือกสำหรับ ลูกค้าสำหรับผู้คนที่จะชอบ มาชื่นชมธรรมชาติในจังหวัดอุทัยธานีแล้วก็กลุ่มที่เข้าแวะเวียนเข้ามาทานกาแฟ คือจริงๆอย่าเรียกว่าธุรกิจเลย จริงๆอ่ะผมทำตรงนี้ไม่ได้หวังเรื่องเงินเรื่องทอง return ของผมคือความสุขการที่เห็นลูกค้าเข้ามาแล้วชอบในสิ่งที่ผมทำ ฮะผมก็มีความสุขละผมจะขายกาแฟได้แก้ว2แก้วผมก็มีความสุขหรือขายไม่ได้เลยสิ่งที่ผมได้คือผมได้นั่งมองสิ่งที่ผมสร้าง นะผมโชคดีอย่างผม debt free คือไม่มีดอกเบี้ยผมไม่มีหนี้ผมมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบละดังนั้นสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันไม่ได้เรื่องของเงินของทองละเป็นเรื่องของว่าชีวิตหลังจากเนี้ยหลังจากเราเกษียณเนี่ย เราควรจะมีอะไรทำเราควรจะมีสังคมใหม่ๆนะครับเราทำงานเรามีลูกน้องเรามีหัวหน้าเรามีทีมงานแต่วันเมื่อ ที่เราจบจากที่ทำงานเมื่อไหร่เนี่ย แล้วเราไม่ได้วางแผนว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตยังไงเนี่ยเรา get lost เราจะหลงเลยว่า เดือนแรกเราเกษียณแล้วเนี่ยโอ้โหมีความสุขในการโอ้ไม่ต้องทำงานแต่หลังจากเดือนที่2 <laughs> สิ่งบางอย่างจะเข้ามาเยือนคุณจะเหงา คุณจะไม่มีลูกน้องคุณจะไม่มีคนคุยฉะนั้นผมได้แนวคิดว่าเฮ้ยเราต้องสร้างสังคมใหม่ๆหาคนที่จะเข้ามาหาเรา ขออนุญาตนิดหนึ่งในการใช้คำพูดของท่านเอ่ยชื่อท่านได้ไหม อาจารย์ชัชชาติเขาบอกว่าถ้าอยากมีความสุขให้ทำในสิ่งที่เรารักนะครับแต่ถ้าอยากให้มันประสบความสำเร็จต้องรักในสิ่งที่เราทำจริงๆอ่ะผมก็มีแนวคิดนี้มานานละว่าจริงๆอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำแล้วมีความสุขอะทำไปเถอะไม่ต้องคิดว่า มันจะประสบความสำเร็จไหมมันจะมีผู้คนเข้ามาแล้วเราทำให้ดีที่สุด we try the best นะทำในสิ่งที่เราชอบต้องมีactivity มีความอะไรฮะตื่นตัวชีวิตมันก็จะเริ่มมีคุณค่าแล้วก็จะมีเพื่อนมีคนรู้จักกลุ่มใหม่ๆเข้ามาคือทำอะไรก็ได้มีความสุขนะครับไม่ไปสร้างความเดือดร้อนไม่เบียดเบียน สัตว์โลกทั้งหลายเราอยู่ในธรรมชาติฉะนั้น <coughs> พวกอะไรที่เราต้องรักษาเขาไว้เนี่ยเราต้องรักษาไว้ สิ่งสวยงามรอบๆเนี่ยมันทำให้ ผมมีวันนี้เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาวันนี้มันก็ไม่ใช่ที่ตัวผมไม่ได้ที่สิ่งก่อสร้างมันคือสิ่งแวดล้อมฮะ ธรรมชาติที่มันสร้างสรรค์ให้เราอยู่แล้วซึ่งเราโชคดีที่เรามาอยู่ตรงนี้นะครับก็ฝากหลายๆคนที่อายุสัก40ปลายๆ50วันหนึ่งเราต้องเลิกทำงานนอกจากคุณจะมีธุรกิจเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านที่คุณมีกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดแต่สำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างพวกผมเนี่ย หรือหลายๆท่านเนี่ยถ้าคุณไม่เริ่มวางแผนอายุสักประมาณ40 50เนี่ย เมื่อไหร่ที่คุณไม่มีงานทำเมื่อไหร่ที่คุณไม่มีลูกน้องไม่มีเพื่อนฝูง คุณจะหงอย นะครับฉะนั้นก็ฝากไว้ฮะวางแผนชีวิตรักอะไรชอบอะไรทำอย่ารอ